ไปหน่อย เพราะว่าไปลองของที่ธนาคารออมสิน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันหลังให้สัญญาณมั่งอ้าว
สวัสดีครับเอากระถาเบิ้งแน่นต้นแล้วมิตรค่าแต่เว้าอยู่หันแล้ว
ไม่ให้สัญญาณสักทีเลย
เว้าจาภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดอยู่ที่บริเวณหน้าศาลภายนอกศาลจังหวัดมหาสารคามมื้อนี้ตรงอยู่กับวันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 เวลาประมาณ
เวลา
12 นาฬิกา
13 13
12
12 กว่า
อ๋อ 12:27 โอ้โหนึกว่าบ่ายแล้วว่ะ
โอ้ย
มาด้วยกันหรือเปล่า
มานำกันมานำกัน
มาด้วยกัน
สีสันสี
มาคนละกัน
สันสีสัน มื้อนี้มาฟังคำพิพากษาของทรงชัยผู้โปงหรือว่าตีใหญ่ ในคดีหมิ่นประมาทและก็ดูหมิ่นซึ่งหน้าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณศาลจังหวัดมหาสารคามที่ท่านมีเมตตา การบริการของศาลประวัติการอำนวยความสะดวกในการประกันตัว การ บริการทุกอย่างของศาลจังหวัดมหาสารคามล้วนแต่
ไม่
ดีกว่าทุกศาล
ไม่ใช่ ไม่มีมาตรฐานเลยที่นี่สุดยอดแห่งการบริการ
สุดยอดคือดี
ให้ทุกอย่าง
ครับ
เราก็แค่เซ็นเฉยๆเขาถือเอกสารให้เสร็จเรียบร้อยไม่เหมือนศาลที่อื่นเลย
นี่แหละแล้วก็นอกจากนั้นแล้วที่จอดรถ
ตอนที่จอดรถก็ดีเนาะ
เพีย
มีที่ร่มๆด้วย
มีโรงให้จอดรถด้วย
เรามีร่มเงาให้จอด
นี่มีโรงนี่จอดรถ
เขาจอดได้ด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อผมไม่กล้าเข้ามาผมก็เลยจอดหน้าศาลเลย
ไปศาลทุกแห่งจะไม่มีที่จอดรถอำนวยความสะดวกให้ประชาชนจะมีเจ้าของหมดแต่ที่นี่เจ้าของจะไปอยู่อีกที่หนึ่ง
โอ้ ผมเห็นเจ้าของตากแดดอัยการตากแดด
แต่ที่นี่นี่บริการ
ของประชาชนในร่ม
ของประชาชนอยู่ในร่ม
ของประชาชน บริการดีมากครับบริการดีมาก
โอ้เป็นศาลแรกที่เจอหลังจากผมหลังจากไปมาเกือบ10จังหวัด
บริการก็ดีเดี๋ยวจะให้ฝากป๋าธรรมนัสไปลองสักคดี
โอ้แม่
เดี๋ยวผมจะลองประกันตัว <laughs> สุดยอดมากแล้วก็ เป็นอีกมิติหนึ่งในการนำสลากออมสิน เดินห้างมาจาก
มารับรองที่ต่างจังหวัด
กรุงเทพ มารับรองที่ต่างจังหวัด
เราจะลองของเพราะว่ามันเกิดความไม่สะดวกว่าเวลาเราทำหนังสือรับรองแล้วมันมีอายุ1 เดือน แล้วพอถ้ามีการเลื่อนขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเสียเวลาเราที่จะไปทำหนังสือรับรอง
ครับ
ก็เลยสอบถามจากทางสำนักงานใหญ่มาว่ามาทำต่างจังหวัดได้ไหมเขาบอกก็ได้ก็ดังนั้นเราก็เลยถือมาเตรียมไว้เป็น
ครับ เดี๋ยวตีใหญ่สิเข้าใจผิดว่าเป็นหยังคือน่านแท้
สแปร์ไว้ อ๋อไม่ใช่
ไปได้ว่าโว้
วันนี้มีการลองของ
อยากให้กินข้าวเที่ยงสักวันว่าสั้น
เดี๋ยวจะได้ไม่รู้ว่าอยู่ห้องขังรสชาติมันเป็นยังไง
ครับ
ไออาหารในห้องขังอ่ะ
อ้าวต่อนะครับเมื่อนี้ศาลได้มีความเมตตากติใหญ่ ยกฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทแต่ว่า ลงโทษในข้อหาดูหมิ่นซึ่งหน้าซึ่ง
ดูหมิ่นเจ้าพนักงานครับ
ดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ซึ่ง กรณีที่ฟ้องนี่ฟ้องตามมาตรา136 326และก็328นะครับ การวินิจฉัยของท่านข้อที่หนึ่งเลยการกระทำเป็นการกระทำผิดหรือไม่เห็นว่าข้อความที่โพสต์นะครับไม่ได้กล่าวถึงโจทก์ร่วม นะไม่ได้กล่าวถึงแล้วก็ไม่ได้เอ่ยชื่อโจทก์ร่วมอันตรงเนี้ยมันเป็นวิญญูชนที่อ่านแล้ว ต้องให้เข้าใจว่าวิญญูชนอ่านแล้วไม่เป็นการหมิ่นประมาทนะบ่ได้สื่อถึงหมิ่นประมาท ข้อสอง กรณีที่ทรงชัยเขียนว่า ผมว่าอ่านแล้วกันเดี๋ยวสิไปหมิ่นประมาทเขานะ ปิดหน้าปิดตาเหมือนซึ่งท่านจุดๆซึ่งท่านก็บอกว่าจึงเป็นการเปรียบเปรยไม่ได้เป็นการใส่ความไอ้กรณีที่หนึ่ง จึงเป็นการเปรียบเปรยไม่ได้เป็นการใส่ความหรือยืนยันข้อเท็จจริง นะครับอันนั้นคือศาลยกฟ้อง ข้อที่สองข้อความที่โพสต์เป็นการดูหมิ่นหรือไม่ศาลท่านยกตัวอย่างว่าถ้าที่ใช้คำดังกล่าวนั้น ควรจะใช้คำว่าเช่นปิดหน้าปิดตาจนมิดชิดอย่างนี้ศาล ยกตัวอย่างซึ่งน่าจะเป็นศาลเดียวที่ท่านได้ยกตัวอย่าง เพื่อที่บ่ให้เฮาได้กระทำความผิดอีกต่อไปถ้าเฮาจะเอาไปโพสต์ ซึ่งการปิดหน้าปิดตาเหมือน จุดๆอ่ะ เหมือนนี่ยังอ่ะเหมือน
มันต้องเสีย
นะครับ
เหมือนจราจร
ดังนั้นศาลท่านจึงลงโทษ ใน ความผิดฐานมาตรา136จำคุก2 เดือน ปรับ 10,000 บาท
เต็มพิกัด
โทษจำรอลงอาญาโทษจำรอลงอาญากับ
หนึ่ง
2 เดือน2 เดือน 2 เดือนโทษจำรอลงอาญาแต่ว่าในบรรยากาศในการก่อนอ่านคำพิพากษา ท่านได้มีเมตตาทักทายตีใหญ่ว่า มาจากคน มีผู้ใดมาแน่มี FC มาจากคน
มา20 กว่าคน
ก็เลยบอกว่ามา20 กว่าคนแล้วกัน
อยู่ข้างนอกอีก
ท่านจำผมได้แต่ว่าจำชื่อบ่ได้จำชื่อผมบ่ได้ก็ได้รายงานตัวว่าผมชื่อหยังอ๋อ ท่านก็เลยบอกว่า หลังจากอ่านคำพิพากษาเสร็จแล้ว นะแล้วก็หลังจากอ่านคำพิพากษาเสร็จแล้วท่านก็ได้มี สนทนานิดหน่อยแล้วก็ได้พูดคุยว่าในการต่อสู้ด้วยอุดมการณ์ท่านประมาณว่าท่านจะให้กำลังใจนะครับว่าเขาคางตัวเองจนเกินไปให้สู้ต่อไปแต่ว่าส่วนท่านก็ ว่าไปตามข้อเท็จจริงตัดสินไปตามข้อเท็จจริงเท่ากับมีโอกาสได้อุทธรณ์ได้ฎีกาต่อไปนะครับแล้วก็ มื้อนี้ต้องขอบคุณ พี่โสพลสำเภาเทศ สักกรินศรีเมืองเดช ฮะ
ถนัด นิโครธนนท์
ถนัดนิโคธนนท์ ป๋าธรรมรัตน์นาสหชาติประธานคลังเสบียงนรบรันเทือนแล้วก็จำเลย คือตีไง
เอาเดี๋ยวให้เครดิตผมอีกหน่อยยกมือถามคาบัลลังก์
เดี๋ยวกำลังสีเว้าอยู่ จากนั้นก็เดี๋ยวสีเว้าให้อยู่อย่าฟ้าวไหลโอ้ย้
อืม โอ
เจ๋งหอนเลย
สิให้อยู่สิให้เว้าอยู่อย่าฟ้าว
ไม่ที่ไม่ใช่ละตังค์มันไม่ค่อยมี ก็เลยหาทางออก
ถ้าป๋าธรรมรัตน์ก็เลยยกมือแล้วบัดนี้ศาลผัดบ่เบิ่งจักเทื่อก็เลยบอกเอาเว้าทำไมเว้าทำไมก็เลยขวขางเราลุกขึ้นเว้าเลยว่า ศาลครับ เงินค่าปรับ 10,000 บาทเนี่ยในระหว่างที่อุทธรณ์ไม่ต้องจ่ายได้ไหม ท่านก็บอกว่าได้ไม่ต้องจ่าย ก็เลยประหยัดเงินคลังเสบียงของเฮาไปก่อน
ประหยัดไว้อาจจะชั่วคราวหรืออาจจะประหยัดตลอดไป
อาจจะชั่วคราว บ่เป็นหยังเอาเว้าซับอันนี้
อ่ะไม่ใช่ก็คือบอกว่าโอเคที่ศาลอื่นนะก็ในระหว่างยื่นอุทธรณ์
ครับ
ก็ยังไม่ต้องชำระค่าปรับได้ไหม
ครับ
ศาลก็ใจดีบอกว่าได้เอาอย่างนั้นก็สบายผมก็เลยต้อง ใช้วิชาที่เตรียมพร้อมมาก็คือเอา
ใช่
สลากออมสินไปทำหนังสือ รับรองจากธนาคารออมสินก็เลยเสียเวลานิดนึงนะเพราะว่าจะไปลองของด้วยว่า เอามาทำต่างจังหวัดเพื่อจะได้
ครับ
ไม่เสียเวลาคือผมมักจะทำมาให้แล้วหลายฉบับ
ครับ
ทำแล้วเวลาอัยการเลื่อนผมก็จะเสียเวลาไปทำแล้วก็มันก็
เสียเงินพร้อม100 บาทพุ่นละ
เสียเงิน100 บาทไม่เป็นไรผมเสียเวลานั่งนานๆทุกที่ผมต้องไปเข้าคิว
อ๋อ
ผมไม่ได้เรียนคิวนะแต่ผมไปเข้าคิว
พอนั่งนานไม่ได้เป็นฤทธิ์สีดวงด้วย
<laughs> มันก็เสียเวลานิดนึงเนาะ
ทีนี้ผมมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งที่ศาลท่านได้มีเมตตาวินิจฉัยว่าการกระทำของตีใหญ่นี่ ที่ตีใหญ่ต้องเอามาโพสต์เนื่องจากว่าทางภูมิกับต้องใช้คำว่าภูมิกับนะบ่เฮ็ดฐานข้อมูลของเจ้าหน้าที่ติดไว้อยู่บอร์ดให้ประชาชนสามารถเบิ่งและตรวจสอบได้เป็นบ่
บอร์ดไล่ซื้อนะครับ
บอร์ดไล่ซื้อตรงนี้ต้องไปร้องทางจะได้ตำรวจต้องไปร้องวินัยนำนะ ต้องไปร้องให้ต้องตีใหญ่ต้องไปร้องนะเอาแม่งทุกดอกคือกันนะตีใหญ่นะ
จนถึง ทุกมื้อนี้ยังบ่มีครับ
ยังบ่มีก็ต้องไปร้องเลย
ยังบ่มี ครับ
ต้องไปร้องว่าเป็นอย่างคือบ่มีอ้าวที่นี่ที่ถามความรู้สึกแล้วก็ให้ก้าวขอบคุณความรู้สึกที่เข้าไปอยู่ประมาณจัก3 ชั่วโมงเนาะ
ถึงไหม
บ่ถึงหรอกครับ
ไม่ถึง2 ชั่วโมงเอง
เป็นยังไงเป็นไงเอาพาออกเอาพาออกไม่ได้ยิน
ตอนเข้าไปอยู่ในห้องใต้ถุนศาลบ่ครับ
ใช่ใช่
ก็บ่มีความกดดันอีหยังนะครับเป็น
หมู่หลายบ่
บ่หลายครับมีสองคนสามคนครับ
คดีหยัง
อ๋อ
คนหนึ่งฉ้อโกงไปนะอีกคนหนึ่งเป็นชาวต่างชาติ
เป็นหยัง
ก็บ่ฮู้เว้ากันบ่ฮู้เรื่อง
เอาคือบ่ลองคุยกันลองเลย ได้ไปศึกษาวางแผนไว้ว่าสิเข้าไปยังไงมาอย่างไรบ่
อืม
ได้วางแผนเลยติ
บ่ครับ
โอ้
บ่ได้วางแผนอิหยังเลยก็ไปตามสถานการณ์จริงเท่านั้นนะครับบ่ได้
บ่ได้ศึกษาว่าเข้าไปอยู่ทางไหนต้องเฮ็ดจังไหนแน่ต้องเฮ็ดจังไหนแน่ต้อง
บ่ครับ
อันนี้ก็ฝึกไว้อย่างดีเลย
โอ้ยเขาศึกษาไว้แล้วเนาะวางแผนเขาบ่ธรรมดาเด้อ
มีวันที่17เนี่ยที่นครสวรรค์แล้วก็ต้องฝึกไว้เพราะว่ามีความเสี่ยงสูงที่นครสวรรค์
เดี๋ยวเอาตีไงตีไง
ผม17
ครับ
รู้สึกจังไดในการต่อสู้ครั้งนี้
ตอนจากสืบพยานมาครับก็มีข้อกังวลใจนะครับคิดว่าสิยกฟ้องได้เลยผมคิดว่าความมั่นใจเนี่ยสูงมากนะครับว่าศาลต้องยกฟ้องแน่นอนตอนสืบพยานนะครับ เพราะว่าพยานของผมใส่ปากเดียวเนาะ ทางโจทก์ก็ใส่จัง5 ปากประมาณนะประมาณ5 ปากซึ่งทางโจทก์ให้การบ่ตรงกันนี่ครับ ให้ตรงให้การบ่ตรงกันสืบพยานโจทก์เดี๋ยวของผมนี่ก็ตอบทันทีบ่มีเอออาอานะตอบได้แบบช้าๆดีนะครับ ก็เลย วิเคราะห์ออกครับท่านทนายอานนท์ก็บ่น่าจะผิดนะน่าจะยกฟ้องสูงมากนะแต่ก็บ่คิดว่าจะมา เบี่ยงมาผิดตรงว่าดูหมิ่นเจ้าพนักงานเนี่ยโดยกระทำการหรือไม่กระทำการนี่แหละ ผมก็บ่เข้าใจว่าหยังคือเบี่ยงมาตรงนี้ได้ ก็สู้กันชั้นอุทธรณ์ต่อไปนะครับว่า
อ่า
เพื่อให้เป็นบรรทัดฐานไว้ว่าเฮ็ดจังซี่มันผิดจริงบ่
เป็นมาตรฐาน อืม
ผิดแบบเฮาบ่ได้เจตนาที่ไปทำลาย ชื่อเสียงไผนะครับบ่มีเจตนาไปดูหมิ่นไผให้เสียหายนะแค่ต้องการจะเปรียบเปย กับไอ้บทประโยคนี้กับภาพมาเปรียบกันนะครับว่ามันจริงบ่แม่นบ่ พิสูจน์ความเท็จจริงนะครับข้อเท็จจริงนะ ว่าปิดตาแบบตาปิดตาแบบนี้มันคือหยัง ก็เลยต้องพิมพ์แบบนี้ไปนะครับ
วันหลังก็บอกว่าหน้าตามยังกับรปภ ยังกับยามอย่างนี้แล้วกันวันหลังเปรียบเป็นยาม
ถ้าปิดหน้าปิดตาเหมือนกับรปภมันก็ไม่เข้าประเด็นนะครับมันไม่ตรง
แล้วก็พวก รปภมันไม่ปิดหน้าปิดตา
ถ้าไม่ใช่ครับเพราะไม่ปิด
เอาเขาไปเขาก็จะว่าไป เว่าใส่รอบพ่อสิเครียดให้อีกแล้ว
อ้าวสวยอีก โดนรปภก็บรรทุกอีก
เอานั่นละ
ครับ
เอาละ
เอาที่ว่าคือเขา
ก็คือเอาประเด็นที่มันตรงแล้วนะครับแต่มันเป็น
จอนอโจร
แต่แล้วก็ กฎ
มันก็ไม่ดีทีละหมื่นทีละหมื่นก็ไม่ดีอะ
ตา มกฎหมายตามกฎหมายนะ
หาเงินไม่ทัน
ครับ
เขาก็ให้สิทธิประชาชนอยู่แล้วนะครับว่า
อืม
สามารถวิพากษ์วิจารณ์การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐได้ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่วันหลังคุณเปรียบเทียบเป็นตัวตะกรวดก็ได้อย่าเปรียบเทียบเป็นโจลานะ
เอาไปไกลๆยังหน่อย
ห่างๆหน่อย
ก็นั่นแหละครับผมก็คือทำเราก็ทำตามกฎหมายทุกอย่างเนาะ นะครับ
นะอ้าว
ครับผมก็ประมาณนี้
อ้าวพระโสพจน์มีหยัง
พูดมั่งอ้าว
ไม่มีอีกแล้ว
เอามีหยัง
ไปทุกงานเลยก็พูดมั่ง
ไปทุกงานเดี๋ยวมือแรกสิพาเมื่อบ้านน้ำเพราะว่ามื้ออื่นเดินทางไปจังหวัดเลยต่อเอาละที่นี่ต้องขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เป่งท้องกลุ่มนักรบด่านเถื่อนทุกผู้ทุกคนที่มาบ่ได้ที่ส่งกำลังใจมาให้ตีใหญ่ กลุ่มของเรายังสู้อีกต่อไปโดยเฉพาะท่านผู้พิพากษาท่านยิ่งให้กำลังใจว่าสู้ด้วยอุดมการณ์เฮ็ดต่อไป นะเรื่องคดีท่านสิดูแลให้เองพะนะประมาณนั้น <laughs> แต่ว่าก็จะปรับแพงหลายขันว่าท่านก็ได้เนาะ
ครับ
เราต้องให้แน่
ดูแล
เดี๋ยวหาไม่ทัน
ตามความชอบธรรมนะครับมันว่า
แต่ เนาะก็ปรับถูกๆลง
ตาม ครับตาม
คนเฮาก็มีผิดพลาดบ้างสี่ตียังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งเนาะ
อืม
แต่ว่าก็สิพยายามบ่เบียดเข้าไปทั้งนั้นอีกดอกก็สิบ่ นอกจากจะเป็นนิริเขาสิมารบกวนศาลเนาะ
ครับ
แต่ว่าในส่วนของคดีของตีใหญ่ที่กำลัง เข้มข้นอยู่ตอนเนี้ยนะตีใหญ่ในส่วนหนึ่งอ่ะผมก็อยากแนะนำให้ตีใหญ่อยากพาไปแจ้งความอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
นะผมว่าไว้ใจอยู่ตรงเนี้ยว่าสบายใจ เพราะว่า เอกสารเมื่อมันอยู่เขามันสามารถบิดได้อ่ะ
ครับ
เข้าไปยุพลมันตรงไปตรงมาดีกว่า ถ้าเป็นไปได้นะเดี๋ยวรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ตอนนั้นไปที่กรุงเทพ
มันยังมีอีกหลายคดีที่ตีใหญ่ที่สิดำเนินการกับเราตำรวจ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าของเขานี่มีแค่นี้แหละอีกคดีหนึ่งแม่นบ่
ครับ
มีอีกแค่อีกคดีหนึ่ง คดีนั้นต้องสู้ให้รุดได้
อันนั้นยังบ่เป็นตะฟ้องเลยแต่ผมว่าผมร้องวินัยเด้ผมบ่ได้แจ้งอาญาเด้ แต่เพิ่นไปแจ้งความว่าผมทำให้เฮ็ดให้เพิ่นน่ะต้องรับโทษทางอาญา ให้เราแจ้งกับความเท็จกันแน่บัด
อันเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้มันอยู่ในกระบวนการเดี๋ยวมันจะเป็นช่องทางเปิดทางให้เขาสู่
ครับแม่น แม่น
ต้องขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับรายละเอียด เดี๋ยวรอ3 ทุ่มอีกที่หนึ่งเดี๋ยวผมสิหน้ามาออกอากาศอีกที่หนึ่งตอนเวลา3 ทุ่มนะครับ ขอบคุณครับมีอย่างเพิ่มเติมบ่ ท่านกลิน บ่มีอ่ะขอบคุณครับ บ่มีเดินทางครับโดยสวัสดิภาพทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ
ครับ